ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุด
สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้อาจจะพบกับพี่น้องถี่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาของการต่อสู้เนี่ย ไม่ใช่แค่ฝ่ายเราครับที่เรียกว่าเป็นยกสุดท้ายโค้งสุดท้าย ฝ่ายคุณทักษิณเอง หรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระเองเขาก็ใช้กันทั้งนั้นว่า เป็นช่วงโค้งสุดท้ายทางการเมืองจริงๆครับจากนี้ไป โดยเฉพาะวันนี้จริงๆแล้วก็มีข่าวดีที่อาจจะพูดกันไปบ้างนะครับปปช.คุณหมอวรงค์ก็ได้พูดไปแล้วช่วงหัวค่ำว่า วันนี้กรรมการปปช.มีมติ ไม่เพิ่ม พยาน7ปากตามที่คุณยิ่งลักษณ์ขอไป นั่นหมายความว่าจากนี้ไปปปช.ก็กำหนดวันชี้มูลทุจริตจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์และคณะได้ทันทีครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้ข่าวดีจากปปช.ยังพ่วงท้ายมาด้วย มติปปช.ชี้มูล ความผิด ของสวที่เข้าชื่อสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาสว36 คนต้องยุติปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับพี่น้องที่รักครับ จริงๆมีข่าวดีย่อยๆแต่ผมคิดว่าเป็นข่าวใหญ่ในทัศนะผม เมื่อวานมีพระราชโองการโปรดเกล้า ให้คุณถวิลเปลี่ยนศรี กับดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้ก็มีบรรดาข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข หลวงปู่พุทธอิสระปลัดกระทรวง สาธารณสุขคุณหมอนรงค์ก็ไปเยี่ยมเยือนและก็ต้อนรับให้กำลังใจ แต่วันนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า ทันทีที่กลับบ้านเดิม บ้านหลังเก่า ตำแหน่งเลขาสมช.ที่ถูกยึดไป2 ปี 6 เดือนตลอดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ วันแรก วันนี้ท่านถวิลพูดชัดเจนว่า จะไม่เข้ารายงานตัวต่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องที่รักครับ ก็อาจจะเป็นข้าราชการระดับสูงอีกท่านหนึ่งนอกเหนือจากนายแพทย์ณรงค์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ก็มีเลขาสมช.ท่านนี้ ที่สำคัญท่านยังพูดทิ้งท้ายอีกว่า นโยบายดับไฟใต้ซึ่งเป็นนโยบายที่ล้มเหลวที่สุดในรัฐบาลชุดนี้ต้องทบทวนครับพี่น้องที่รักครับ นั่นเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นใช่ไหมครับ จริงๆถ้าผมจำไม่ผิด รัฐบาลนี้ขึ้นมาก็มีความพยายามที่จะเจรจากับผู้ก่อความไม่สงบ ท่านถวิลเปลี่ยนสี รวมทั้งผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่งสัญญาณชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับการเจรจากับกลุ่มก่อความไม่สงบ เพราะที่ผ่านมามีการเจรจาที่ไม่เปิดเผยหลายครั้ง แต่ไม่สามารถที่จะทำให้สถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้คลี่คลายแต่อย่างใดที่สำคัญรุนแรงขึ้นจนน่าเป็นห่วงใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับในขณะนี้น่าเป็นห่วงมาก ปรบมือดังๆเอาใจช่วยให้กำลังใจพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้หน่อย หลายคนเนี่ยนะครับ อยู่ในพื้นที่ มีความ ระแวดระวัง เรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน แต่ไม่ได้เห็นแก่ตัวเลยครับ เขาบอกกับผมผมเจอหลายคนที่มาจากปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ย ทั้งที่แห่งนี้และก็ที่คปท.เนี่ย เขาห่วงประเทศไทยมากกว่าครับพี่น้องที่รักครับเขาจึงมาร่วมชุมนุมกับเรา ไปไปกลับกลับเยอะมากนะครับ วันนี้ ก็มีข่าวดีก็พอหอมปากหอมคอกันไปเท่าที่เล่าได้นะครับแต่เรื่องใหญ่วันนี้ที่จะคุยกับพี่น้องก็คือว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีความพยายามที่จะปลุกกระแสเลือกตั้ง ก่อนปฏิรูปการเมืองกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งที่กระแสนี้ เราตอกฝาโลงไปเรียบร้อยแล้วจากการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะและสังคมไม่ตอบรับเพราะผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยมากเป็นประวัติการณ์ครับพี่น้องที่รักครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียน 3,800 ล้านบาทที่ใช้ไปกับการเลือกตั้ง 2 กุมภายังไม่มีใครอาสาที่จะรับผิดชอบโยนกันไปกันมาระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งกับรัฐบาล แต่วันนี้จะปลุกกระแสนี้มาอีกจะเอาเงิน 3,000 4,000 ล้านบาทกลับมาละเลงเพื่อสนองตอบจริตของนักการเมืองที่อยากเลือกตั้งโดยอ้างว่ามาเลือกตั้งก่อนค่อยปฏิรูปพี่น้องเชื่อไหมครับ เลือกตั้งก่อนค่อยปฏิรูปเชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ ไม่มีใครเชื่อครับ เพราะมีเหตุผลมากมายที่ถ้าต้องเท้าความย้ำยืนจุดยืนของพวกเราก็คือว่าเรื่องใหญ่ที่สุด เรามิอาจไว้วางใจให้นักการเมืองผูกขาดและเป็นเจ้าภาพการปฏิรูปอีกต่อไปใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ ถึงเป็นเหตุผลสำคัญที่มวลมหาประชาชนต้องยืนหยัด วันนี้ก็180กว่าวันแล้ว ครึ่งปีเข้าไปแล้วครับ เพื่อเรียกร้องการปฏิรูปประเทศไทยโดยมือของมวลมหาประชาชนปล่อยให้นักการเมืองเป็นผู้ดูบ้างใช่ไหมครับ เขาผูกขาดมาตลอด วันนี้การต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดของเราก็คือเรียกร้องขอเป็นเจ้าภาพการปฏิรูป ปฏิรูปเสร็จเป็นรูปธรรมค่อยกลับไปเลือกตั้งใช่ไหมครับ ที่สำคัญที่สุด การปฏิรูป 5-6 ข้อของกปปส.จะไปเลือกเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อนไม่ได้ครับพี่น้องที่รักครับ จะไปบอกว่าก็ปฏิรูปกติการะบบเลือกตั้งก่อน 5-6 เรื่องค่อยไปว่ากันหลังรัฐบาลใหม่ เช่นเรื่องระบบราชการกระจายอำนาจปราบคอร์รัปชันปฏิรูปตำรวจแก้ปัญหาความยากจนเหลื่อมล้ำสารพัดเนี่ยนะครับ จะไว้ใจได้อย่างไรใช่ไหมครับว่ารัฐบาลที่ชนะเลือกตั้งกลับมาแล้วจะปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมครับ ถึงขั้นเสนอกันไปไกลว่า เพื่อสร้างหลักประกัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและก็เรียกความไว้วางใจจากพี่น้องมวลมหาประชาชน มีบางคนเสนอว่าก็ลงสัตยาบันกันในบรรดา 68 พรรคการเมือง สัตยาบันที่ว่ามีคนพูดว่า หลังเลือกตั้งจะมีรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาซึ่งพรรคการเมืองอาจจะส่งตัวแทนหรือส่งคนของพรรคการเมืองมาร่วมเป็นรัฐบาลชั่วคราวประมาณ1 ปีหรือปีครึ่งแล้วก็ทำการปฏิรูปประเทศไทยเสร็จแล้วยุบสภาเลือกตั้งอีกเป็นครั้งที่3เพื่อเข้าสู่กระบวนการปกติ มีสูตรนี้เกิดขึ้น ที่เขาเรียกว่าลงสัตยาบันกัน เอาละจะจริงเท็จประการใดจะด้วยเจตนาดีด้วยความ หวังดีต่อบ้านเมืองอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องเรียน ท่านเหล่านั้นว่าไอ้ความไม่ไว้วางใจของพวกเราต่อบรรดานักการเมืองหรือระบบการเมืองที่ล้มเหลวเนี่ย ไม่ใช่เพราะ ฟังกำนันพูดแล้วเราเข้าใจแล้วเราเห็น ไม่ใช่เพราะนักวิชาการเพราะแกนนำตรงนี้ มาพูดมาพิปรายปราศัยแล้วเราเห็นเราเข้าใจไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมครับที่สำคัญเราเห็นด้วยตัวเองว่านักการเมืองทรยศพวกเรามาต่อเนื่องใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับเป็นประสบการณ์โดยตรง วันนี้เราถึงต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็เข้าใกล้ชัยชนะเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เหลือไม่กี่คืบซึ่งว่ากันว่าเดือนนี้ก็ควรจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองเสียที ไอ้สัตยาบันที่ว่ากันเนี่ย ถ้าเราย้อนไปดูง่ายๆไม่ต้องไปไกลละครับหลายคนอาจจะมีประสบการณ์โดยตรงต่างกัน เวลาเขาหาเสียงเขาก็จะมีนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้ พอไปเป็นรัฐบาลบางเรื่องก็ทำตามนโยบายทำได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป แต่ไอ้ที่ไม่เป็นนโยบายแล้วทำก็มีเยอะแยะครับพี่น้องที่รักครับเช่นรัฐบาลชุดนี้ กรณีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย บรรจุในนโยบายไหมครับพี่น้องที่รักครับ ไม่มีในนโยบายที่แถลงต่อสภา แต่คุณยิ่งลักษณ์หยิบเรื่องนี้มาแล้วก็ลักกลับลักไก่ตอนดึกๆเพื่อออกกฎหมายฟอกผิดพี่ชายตัวเองเห็นไหมครับเรื่องนี้ไม่มีนโยบายแต่เขายังกล้าทำ คำถามคือเราจะลงสัตยาบันกับคนเหล่านี้หรือครับ เมื่อช่วงน้ำท่วมปี 2554 คนหอบข้าว หอบผ้าหอบผ่อนหนีน้ำท่วม คนตาย800กว่าคน หายนะทางเศรษฐกิจมากกว่าล้านล้านบาท เราได้ยินจากคุณยิ่งลักษณ์ว่าเอาอยู่เอาอยู่แต่สุดท้ายเอาไม่อยู่วินาศสันตโลใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ เราจะทำสัตยาบันกับคนที่บอกว่าเอาอยู่หรือ ไม่ใช่แค่นั้นจำนำข้าวนี่ชัดเจน บอกว่าจะช่วยชาวนาทำไปทำมาหากินกับชาวนา เอาชาวนามาอ้าง มีสัญญาซื้อขายระบายข้าวภายใต้สัญญา G2G ตรวจสอบแล้วไม่มีสัญญา G2G ไม่ได้ขายข้าวให้กับจีนแม้แต่เม็ดเดียวครับพี่น้องที่รักครับนี่ก็คือโกหก เราจะทำสัตยาบันกับนักการเมืองแบบนี้เหรอครับ วันดีคืนดี รองนายก หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ รับผิดชอบการเงินการคลังของประเทศเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยอมรับต่อสภาหน้าตาเฉยว่าตัวเลขส่งออกเขาปั้นขึ้นมาเองเป็นการโกหกสีขาวหรือไว้ลายพี่น้องจะทำสัตยาบันกับคนแบบนี้เหรอครับ เราจะรับสัตยาบันจากคนเหล่านี้เหรอครับ ใบประทวนจำนำข้าวมูลค่าแสนกว่าล้านบาท นี่เป็นมากกว่าสัญญาประชาคมเป็นมากกว่าสัตยาบัน เพราะเป็นสัญญาจำนำวันนี้ยังหาเงินใช้หนี้ชาวนาไม่ได้เราจะทำสัตยาบันกับนักการเมืองจำพวกนี้เหรอครับพี่น้องที่รักครับ ค่าครองชีพ แถลงใหญ่โตที่สนามราชมังคลาก่อนวันลงเลือกตั้ง2 วัน บอกว่าเป็นรัฐบาลจะกระชากค่าครองชีพลงทันที เป็นได้ไม่ถึง3 เดือนครับ แพงทั้งแผ่นดินโกหกสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเราจะรับสัตยาบันกับคนแบบนี้เหรอครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆที่ยกมาให้ดู ว่า ทำไมสัตยาบัน สัญญาประชาคมจากการเมืองที่ล้มเหลว เราถึงไม่ไว้วางใจอีกต่อไป ทำไมเราถึงต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อทวงอำนาจในการจัดการบ้านเมืองด้วยตัวเองภายใต้รัฐธรรมนูญมาตรา 3 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเพราะประสบการณ์ตรงของพวกเราไว้วางใจเขาทำหน้าที่แทนเราไม่ได้อีกต่อไปครับพี่น้องที่รักครับ พอเราพูดเรื่องปฏิรูปประเทศไทย พอกระแสปฏิรูปการเมืองเข้มขึ้นดังขึ้น ก่อนเราชุมนุม ยิ่งลักษณ์ก็ทิ้งทวน แก้เกมการเมืองหลังจากทุจริตจำนำข้าวเศรษฐกิจล้มเหลว ค่าครองชีพถีบตัวสูงขึ้น ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองมีคุณบรรหารเป็นประธานปฏิรูปประชุมได้แค่2 ครั้งครั้งที่3ทยอยทยอยทยอยลาออกจนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวครับพี่น้องที่รักครับ มาวันนี้คนแบบนี้ จะมาขอร่วมส่วนปฏิรูปประเทศไทยพี่น้องยอมเลยครับ ช่วงที่เขามีอำนาจที่สำคัญที่สุด เขาบอกว่าเขาจะทำแต่เขาไม่ทำ เขาตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วเขาไม่ทำ แล้วกรรมการชุดนี้ก็ไม่มีโครงสร้างไม่มีแผนอะไรครับ คุณบรรหารเดินสายพบพรรคนู้นพรรคนี้สุดท้ายก็ไม่มีรูปธรรมอะไรกรรมการก็ทยอยลาออกลาออกจนตอนนี้ก็เหลือแต่ชื่อครับพี่น้องที่ละครับปฏิรูปประเทศไทยเรียบร้อยโรงเรียนชินวัตร ยิ่งถ้าย้อนกลับไป 2540 เราได้รัฐธรรมนูญฉบับที่เรียกกันว่าฉบับปฏิรูปการเมือง หรือที่เรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพราะมาจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในขอบข่ายทั่วประเทศอย่างกว้างขวางและเป็นประวัติศาสตร์ของโลกด้วย ต่างประเทศยังชื่นชมว่าประเทศไทยเก่งมาก และสามารถทำได้ทำให้คนเล็กคนน้อย ชนชั้นกลางชั้นล่างคนในเมืองในชนบทแบกธงเขียวรณรงค์ทั้งประเทศว่าอยากได้การปฏิรูปประเทศไทยจนสามารถบีบให้รัฐสภาปฏิรูปประเทศไทยผ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 2540 ได้สำเร็จครับพี่น้องที่รักครับ มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญก้าวหน้ามากมาย ยังไม่เคยเป็นมาก่อนไม่เคยมีมาก่อน ผ่านไป3 ปี 4 ปี 2544 ได้ระบอบทักษิณ สิ่งแรกที่ระบอบทักษิณเข้ามาก็คือการ หักกับรัฐธรรมนูญฉบับ 40 โดยเฉพาะการล็อบบี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจนผ่านคดีซุกหุ้นหรือที่เรียกกันว่าบกพร่องโดยสุจริต8-7 จำได้ไหมครับพี่น้องที่รักครับสิงหาคม 44 จำได้ใช่ไหมครับ